เชื้อแบคทีเรียเติบโตบนเสื้อผ้าและส่งกลิ่นเหม็น
ใช้ดาวนี่แอนตี้แบคช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นถึง 99% ให้เสื้อผ้าของคุณหอมสดชื่น แค่ใช้ดาวนี่แอนตี้แบค
วันที่ 15 กันยายน 2563 ที่หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นายอัครเดช ทองใจสด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานพิธีมอบถ้วยรางวัลโครงการ การแข่งขันกีฬาประชาชนจังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปี 2563 กีฬาของประชาชนและคนราชสีห์ โดยจัดการแข่งขันกีฬาทั้งหมด 4 ชนิดกีฬาคือ กีฬาฟุตบอลชาย กีฬาวอลเลย์บอลหญิง กีฬาเปตองทีมชาย กีฬาเปตองทีมหญิง และกีฬาพื้นบ้าน โดยมีนางนฤมล วรกมล ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการดำเนินโครงการ ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาประชาชนจังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปี 2563 กีฬาของประชาชนและคนราชสีห์ ในฐานะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ ที่มีบทบาทหน้าที่ในการส่งเสริมและสนับสนุนด้านการกีฬาและนันทนาการ พัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งได้มีการแข่งขันกีฬาในระหว่างวันที่ 25-26 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมา